สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เส้นขวางทั้ง4เส้นที่เราเห็นบนข้อมือนั้น บอกถึงสุขภาพ ฐานะ และความเป็นอยู่ รวมไปถึงอายุไขของท่านได้เลยว่า ท่านจะเป็นคนอายุยืน ไปจนถึงฐานะทางการเงินของท่านได้อีกว่า ท่านจะเป็นผู้มีอันจะกินหรือไม่ และความหมายของสร้อยข้อมือทั้ง4เส้นนั้นมีดังต่อไปนี้ เส้นที่1สร้อยข้อมือเส้นที่1นั้นบ่งบอกถึงชีวิตโดยรวมของเจ้าของมือและถือเป็นเส้นหลักที่สำคัญที่สุดเมื่อเทียบกับสร้อยเส้นอื่นๆที่อยู่บนข้อมือ ข้อมือที่มีสร้อยเส้นที่1วิ่งเป็นเส้นตรง มีทั้งความลึกคมชัด มองเห็นด้วยตาเปล่าได้อย่างชัดเจน เป็นเส้นที่ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยแยก และไม่มีรอยหยักใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้น นั่นย่อมถือว่าเป็นลักษณะที่ดีของสร้อยเส้นที่1เพราะนั่นหมายถึงสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงของคนที่มีอายุยืนยาวให้ได้อยู่กับลูกหลานไปนานๆ แต่ถ้าหากสร้อยข้อมือเส้นที่1ในมือของท่าน มีรอยแตกแยกแตกขาดเกิดขึ้น นั่นเป็นสัญญาณเตือนให้ท่านต้องใส่ใจในสุขภาพ หากท่านมีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นในอนาคต และหากรอยแตกแยกขาดนี้มีมากกว่า2จุดเป็นต้นไป หรือมองเห็นเป็นเส้นโค้งที่โค้งขึ้นด้านบน นั่นบอกถึงสุขภาพที่มีความบกพร่องของการเจริญพันธุ์และไม่ว่าเส้นลักษณะนี้จะเกิดขึ้นกับมือของเพศหญิงหรือเพศชายก็ตาม นั่นย่อมเป็นมือของคนที่มีบุตรยาก หรือบุคคลที่เป็นหมันนั่นเอง เส้นที่2สร้อยข้อมือเส้นที่2บนข้อมือบ่งบอกถึงความสำเร็จในชีวิต รวมไปถึงความสำเร็จในหน้าที่การงาน และยังบอกถึงบุคลิกลักษณะรูปร่างหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านอีกด้วย และนอกจากนั้นสร้อยข้อมือเส้นที่2ยังบอกถึงความดีงาม ไปจนถึงการใช้ชีวิตของเจ้าของมือนั้น และยังสามารถบอกถึงฐานะความเป็นอยู่ที่มีความมั่นคงมาจากความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเจ้าของมือนั้นด้วย หากท่านมีสร้อยข้อมือเส้นที่2ที่สมบูรณ์ มองเห็นเป็นเส้นตรงที่มีความลึกและชัดเจน นั่นย่อมหมายถึงผู้มีฐานะทางการเงินที่มีความมั่นคง เป็นผู้มีประสบการณ์ที่ก่อให้เกิดความสำเร็จให้กับชีวิตของตนเอง เป็นลักษณะของผู้มีอันจะกินอย่างหนึ่งที่สามารถมองเห็นได้จากข้อมือ ในบางข้อมืออาจมีสร้อยเส้นที่2นี้สมบูรณ์ แต่กลับมีสร้อยเส้นที่1ที่ไม่สมบูรณ์ก็ตาม แต่ความสำเร็จในชีวิตของท่านจะยังคงมีอยู่ เพียงแต่ช่วงวัยเด็กไปจนถึงวัยรุ่นของท่านนั้น ท่านจะตกอยู่ในช่วงเวลาที่มีความลำบากเกิดขึ้น เป็นช่วงชีวิตที่มีปัญหาน้อยใหญ่ให้ต้องแก้ไข ทำให้ชีวิตต้องผ่านอุปสรรคเหล่านี้ให้ได้เสียก่อน จึงจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้เมื่ออยู่ในวัยที่เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว แต่ถ้าหากสร้อยข้อมือเส้นที่สองนี้มีจุดบกพร่องเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อย คือมีรอยแตกหรือแยกออกจากกันแค่ส่วนหนึ่ง นั่นหมายถึงอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับการเงินของท่านอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ที่ท่านจะต้องใช้ความพยายามกับความอดทน เพื่อให้ชีวิตผ่านวิกฤตนี้ให้ได้เสียก่อน และท้ายที่สุดเมื่อชีวิตเข้าสู่วัยกลางคน ท่านก็จะสามารถตั้งหลักปักฐานได้ดีดังเดิมอีกครั้ง เส้นที่ 3 ข้อมือที่มีสร้อยข้อมือเกิดขึ้นถึง3เส้น ที่มองเห็นเป็นเส้นตรงชัดเจนเด่นชัดนั้น เส้นลักษณะนี้ใช่ว่าจะเกิดขึ้นให้เห็นกับทุกคนไป เพราะฉะนั้นการมีเส้นขวางเกิดขึ้นบนข้อมือถึง3เส้นนั้น ย่อมบอกถึงอำนาจวาสนา บอกถึงบุญบารมีที่เขาได้สร้างสมเอาไว้ จึงส่งผลให้เป็นผู้มีสถานะทางสังคมที่มีผู้คนนับหน้าถือตา บอกถึงฐานะความมั่นคงทางการเงินที่ดี ของคนที่มีผู้คนให้การยอมรับนับถือ และเขามักได้รับการยกย่องให้เป็นปูชนียบุคคล ที่ผู้คนต่างก็ให้ความเคารพเลื่อมใส และเป็นผู้ที่มีอายุมั่นขวัญยืนของคนที่มีอายุยืนยาวคนหนึ่ง สุดท้ายคือสร้อยข้อมือเส้นที่ 4 บนข้อมือที่ตามปกติแล้วนั้นนับว่าหาดูได้ยาก เพราะน้อยคนนักจะมีเส้นที่ 4 นี้เกิดขึ้นบนข้อมือให้เห็น หากข้อมือของท่านปรากฏเห็นเป็นเส้นที่ 4 นี้เกิดขึ้นอยู่ด้วย นั่นคือความเป็นคนมีอายุยืนของท่าน และจะเป็นอายุที่ยืนยาวมากกว่าคนปกติทั่วไป อีกทั้งเป็นคนที่มีครอบครัวที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ลูกหลานให้การยอมรับให้ความเคารพนับถือ และถ้าหากการแบ่งช่วงอายุจากสร้อยข้อมือแต่ละเส้น ให้เป็นเส้นละ 30 ปีแล้วนั้น เส้นที่ 4 นี้ย่อมหมายถึงบุคคลที่มีอายุมากกว่า100 ปีเป็นอย่างน้อย ท่านทั้งหลายเหรอครับ ท่านมีเส้นขวางดังกล่าวนี้เกิดขึ้นบนข้อมือของท่านกี่เส้น แต่จะอย่างไรก็ตาม นอกจากโชควาสนาหรือบุญนำกรรมแต่งของแต่ละบุคคลแล้วนั้น การปฏิบัติตัวดี ความเป็นคนดีมีศีลธรรมอันดีงาม และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อมนุษย์และสัตว์โลกด้วยกัน เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ และไม่ว่าสร้อยข้อมือเส้นไหนก็ตามในมือของท่าน ที่ถึงแม้จะสมบูรณ์มากที่สุดแล้วก็ตาม ก็ขอให้ท่านหมั่นดูแลสุขภาพพลานามัยให้ดีอยู่เสมอนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม